อ่าอย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณครับด้วยนะลูกรับขนมจากผู้ใหญ่นะคะ ไปเลยค่ะลูก
ตาขนมเลยแล้วตา
ไปนั่งที่ไม่เรียบร้อยนะคะจะอดขนมเย็นนี้นะลูก อย่าลืมขอบคุณค่ะขอบคุณครับด้วยนะคะ รับขนมเรียบร้อยแล้วก็นั่งที่ให้เรียบร้อยคุณครูจะได้ตรวจเช็คนักเรียนนะคะ
พยาบาลมาไหม ไปละ หนูน้องบีมไหนน้องบีมอ่ะ น้องโพเรียนน้องโพนี้ไปนั่งลงค่ะน้องไปไหนกิมี่นั่งลงลูก กิมี่นั่งลง กิมี่นั่งลงลูก ขอบคุณครับ แกะอะไร มาเร็วเดี๋ยวแกะให้ลูก
อ่าได้ขนมครบแล้วนะทุกคนยกมือ เอามาเลย ครับต้มขอบคุณพี่สุวิมลนะคะแล้วก็ครอบครัวดังๆพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะปรบมือให้หน่อย ที่จะได้มาเลี้ยงเด็กๆอีกนะคะ อ่าเดี๋ยวเชิญคุณเองเชิญนักเรียนได้เลยค่ะ
ไอแม่เมทาวินไปไหน
บอกมือหน่อยบอกมือบอกมือ
อ๋อคนนั้นเขาเชิญธงอยู่ข้างหน้า โอ้ย โอ้ เอาขนมมาขนมมา ขนมมาต้องนะขอบคุณครับด้วย หยิบ ไม่ได้ลูก ลูกเพชรไหมไอ้